สวัสดีครับ ช่องพายเลิฟครับ มาจากบ้านพลอยทองครับ ขากลับ พี่ปีใหม่มาแล้วครับ จะได้แวะบ้านพี่ปีใหม่สักครู่ พายแซมสัน โอ้ย พ่อใหญ่หุ่นงาม พี่แซมสันหุ่นหล่อมากนะครับ พี่แซมสันหันหน้ามาทางนี้หน่อยครับ
มา
พอได้ทายได้ตัดตูดเพิ่นครับ ติดคิดตมมูลโอกลอกนะครับ มาจากบ้านพลอยทอง <laughs> หนามูลโอกลอก <laughs> เอาเราแวะบ้านพี่ปีใหม่สักนิดนะครับ วันนี้เลิฟเดินสายครับ ย่างออกกำลังกายหน่อยครับ หมูตอน จะย่างที่บ่เป็นเหรอ
เฮ้ยแน่แน่มุดกี่กล้อไหม ไปไป
ปล่อยมันเลย
ปล่อยมาหันแล้ว
มาบ้านพี่ปีใหม่แล้วจะเป็นยังไงครับ
ถอยเริ่มถอย แน่ ถอยไปถอยไปถอยมาหาปีใหม่เร็ว
พี่ปีใหม่นี่ก็ย่างย่างเนาะ
คุณคุณไปหาปีใหม่ไป
มือนี้เป็นมือปีใหม่ยาง
เอา
ปีใหม่ครับบอกมือนี้บ่โตปีใหม่ยาง
ไปคุณเร็ว เออถูหรอกปีใหม่ย่างอยู่หรอกกูเนาะปีใหม่นี่
ใช่เลิฟ เอาใช่เลิฟคันถูครับ ถูครับ
ถูมาปีใหม่เลยไว้ตัน ไปพุ่นมาหาปีใหม่แล้วไปหาปีใหม่เออจกปากปีใหม่
สระน้ำพี่ปีใหม่มีน้ำไหมครับ
น้ำตี เดี๋ยวนะคะ ไปลากสายยางก่อน
ไม่ต้องเปิดดอกได้
สายยางอ่ะได้มาสองสองเส้นอยู่กับแม่แห่งแต่ว่าได้เส้นใหม่มาสิเก้ากระถา
ได้ละ ได้ ได้แล้วไป อ๋อ
เบิ่งพอเลิฟมนโอกโลกพี่น้อง <laughs>
โอ้ย
ลูกชายเพิ่นเล่นขี้ตม
อ่านอ่านอ่านไปใช้นั่น เอาพี่เร็วอยากขี่หกล้อบ่โอ้ถึงแล้ววันที่หนึ่งก่อน มาพี่มาพี่พ่อจะซื้อสิบล้อให้ดอกมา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 
ถือกับถือรถเนี่ย
เลิบเลิบมันจะไปใส่อีกที่เวลากินเนี่ยมังนัดเขานั่น มา
เอาบักนัดให้กินจะกอเบิง เดี๋ยวอีแม่สิรักบักนัดพี่ปีใหม่กินจะกอ
เอา นี่
สับปะรดพี่ปีใหม่นะครับ โอ้ย
มามาพี่มาพี่เลิบ มาเร็ว
เอาเลิฟครับ
เฮ้ยมา
กินก่อนครับ กินชิมดูครับสับปะรดพี่ปีใหม่อร่อยไหม
เอา เอานิ่งเอา
ไม่
พี่ไม่เอาไปกินมันแล้วล่ะ
<laughs>
มาเด้อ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 
เลิฟมาเอาก่อนนี่ลูกมาเอาตรงนี้
ไปบ้านบ่ มาพี่เร็วเร็วถอยมา เดี๋ยวมันอยากจะกินในสลับมันกินดี
เออญาติกันกินแหละทั้งแซ่บ แต่เล่นกับพี่ไม่เล่นบ่แห้งแต่เล่นกับพ่อยท้องแม่เล่นน้องแห้งแห้ง น้องก็ย่านแม่
อยากขึ้นต้องหกล้ออีกแล้วกูเนาะ
อยากขึ้นนกรอเดี๋ยวพาขี่ลูก
อยากขึ้นหกล้อ พี่พี่ไม่บอกโอ้ยกูเนาะ โอ้ยไปเลาะแต่หกล้อเขาเนาะโอ้ยเหลือไปเลย คุณลูกไหลรถหกล้อมาพี่เร็วลูกมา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  มาเดี๋ยวพ่อจะซื้อให้
พอถึงรางวัลที่หนึ่งก่อนสิซื้อรถให้ขี่
นาย มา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  มาเร็ว มึงมามา มาเร็วมาเด้อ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  มาพี่มาพี่
ชายเลิฟเราทำไมไม่สนใจพี่ปีใหม่เลยครับ
สนใจแต่หกล้อครับโอ้โห
พี่ปีใหม่ก็ไม่สนใจเลยเหมือนกันครับกินหญ้าอย่างเดียว
มา
หันตูดให้กันเลย
ครับ
เอาน้ำน้ำน้ำใครต้องการน้ำ
เอา ยกขายก มาพี่ โอ้ย
ที่มาลงบวกเขาพี่
ลงบวกดินแดงอีกบ่เอาดินขาวแล้วก็ดินแดงเอา เอา
บ่มันบ่แดงเลย
นี่น้ำเราวัดยาย
มันกระดินอันนี้อันนี้
เอาให้กินน้ำเนี่ย
เขากินน้ำได้ยังไง
อันปีใหม่กัดสายยางตัว
เลิกกับกัดสายยางคือกัน
ตัดออกหลายท่อนแล้วเรียนบักกัด
เอา
สายยางแตกหมด มันกัดมันกินแล้วมันก็ใหญ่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 นะ มีตาหล่อนเมื่อไหร่ที่ผม
บัวจะมี
บ่หลอนกับบ่เป็นหยังครับ
หูเอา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 มันคือ มันก็ได้ล่าง
มาพี่
หมูเซา ไปเล่นน้ำพ้อยท้องเซาเหีบเหีบ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
หมูเมื่อยเนาะเออเดี๋ยวไปหากันเดี๋ยวไปเตี้ยเขาเลย
หมูเมื่อย
เออ ไปหยาดน้ำปากเขาคุณเด้ กินน้ำกันนั่นแหละแซ่บ
โอ้กินน้ำกันแซ่บ
แซ่บเนาะกินน้ำกัน
อ้าว
ไอ้บัวมา
อิ่มแล้ว
หน้าเจ้าเนี้ย
<laughs>
เจ้าไปปะแป้งจะใส่มาผู้บ่าวรอ เอ้า เออขี้ต้มเดียวตัวนี้
เอาถอยไปกินยาคนไปกินยากับปีใหม่แล้วไปกินยากับปีใหม่เด้อ คุณแม่ไปหาปีใหม่ไปเด้อ
ที่ต้มมันบ้านพ่อยท่องมัน
เหนียวมันเป็นเออ
ขาวอืม
อ่ะพี่
มันเป็นดินโลมดินนั่น
อืมเป็นดิน
พี่ไปกินยากับอ้อยกับปีใหม่คุณ
นี่ขี้ต้มแบบนี้ล่ะเฮ็ดให้สร้างขี้ไข่หลอนขี้ไข่ดี
แมนมันเนี่ยในสร้างดำผอมเด้นี่
อืม
ต้มแบบนี้
ต้มแบบนั้น
เอาเด้อเอา
ต้มบ้านพลอยทองจะทำให้ช้าง ผิวดำนะครับ
มานี่ปีใหม่มา
ผิวดี
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ นั่นอะไรคุ้มพอดีเงี้ยเงี้ยเงี้ยเหรอเอา
อ่ะ
นั่นนั่น
มันละเทียเนาะมือนั้น
ก็ละเทีย
มือนั้นไม่โตมือนี้ปีใหม่ติดตามโต
มาเพ่มาเพ่ เอาลง นอนลงว่าอยากกินยังนอนลงเอา อยากกินยังอยากคุ้มกินงานทองปีใหม่กินหรือบ่ นั่นยกปากเขานั่นนั่นนั่นคุ้มเลยได้นั่น
ชายเลิฟชอบเดี๋ยวเราไปแย่งจากปากพี่ปีใหม่
บนแม่รถ
คุณชายสายกวนครับ
ตันแม่แม่ที่ไม่ไง
ถอยมาเก็บมาถอย นั่นไปว่ารถสิบล้ออีกหรอกูโอ้
อยากขึ้นรถสิบล้อบ่
ยหนู โอ้ยมาพี่มาพี่
อยากขี่รถละมั้ง
อยากขี่รถ
มาพี่มาพี่เอาเอาเฮ้ย อะไรกินบางนัดแล้วคุณคุณปีใหม่ถือไปแล้ว
<laughs>
เออ เห็นบ่เขากินยังไงมึงเห็นบ่
อืม
เออ ปีใหม่เหยียบไปเออปีใหม่เหยียบไปแล้วก็เอาเลยลูก จัดการเลยนั่นจะไปหารถหกล้ออีกแล้วกูนี่เนาะบนแต่หกล้อเนาะ
เลิฟอยากขี่
มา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 พี่มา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  อย่าไปวนหกล้อไร
ไป ชายเลิฟงั้นขอ ขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ ไปอย่างกลับบ้านพ่อ
มาเร็วมามามา มากลับบ้านแล้วเดี๋ยวจะมาเล่นไม้น้ำเด้อปีใหม่
กลับบ้านแล้วครับพี่ปีใหม่ครับ
จ้า
เดี๋ยว
ยอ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 
เดี๋ยวน้องเลิฟมาเล่นด้วยนะครับ ไม่แม่เนี่ยวัดอย่างบอย
มากินน้ำไงเร็ว
แม่ ไม่น่าใส่ชุดมาลงกางเกง เออไม่น่าใส่ชุดมาลองกางเกงผู้บ่าวไปแล้วหวนเลย
ไปแล้วไปแล้วครับ ไปแล้วนะครับพี่ปีใหม่ครับ
จ้า
<laughs> ขอบคุณครับ
จังน้อยแม่มากก็สิ
มนออกหลอกไส้ลืบ ใส่ฝนตก <laughs> วันนี้จีเหลิน จะมาอยู่บ้านกับพี่เลิฟด้วยนะครับ เหมือนฟ้าฝนจะตก โอ้ยางบ่ท่านไส้เลิฟเลยแต่ว่ากลับบ้านแล้วยางริ้ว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 เลยเลยคุณไส้นี่ ยี่แม่ก็เศร้าแหบแหบเลย
โอ้ย มาพี่มาพี่ นั่น เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ใช่เลิฟครับ กลับบ้านแล้วครับ
เฮ้ยนี่มันยังยัง
มนออกลอก มนออกลอกแต่ว่าทางกลับบ้านน่ะก็ย่างริ้วๆเลยแหล้วเนาะ
เฮ้ยเลิก เย้เอา มาไปเลยเอา มา
โอ้ยย่างน้ำหนากับว่าท่านพี่น้องเอ้ย ย่างสามตู่ท้ายเริ่มห้องนี่ล่ะ ยี่แม่เมื่อยล่ะ
อืม
เสียวตูดเสียวตูด มีหมา คุณหมาครับกรุณาไปไกลๆครับ <laughs> กินใบไผ่ไหมครับพ่อ
มัดกกลักไหน หรือมัดกกลักไหนคุณนะ หรือมัดกกลักไหนกกลักไหนนะ
ไม่รู้ครับ เพราะต้องตะแคงขางดอกเลิบ อีแม่ยางมาอยู่อีแม่ยางบ่ทาน ไปแช่งค่อยแม่ แม่เดินไม่ทันนะครับ น้องกิเหลินจะมาอยู่ด้วยนะครับวันนี้ เพราะกลัวฝนตกตอนกลางคืนมื้อนี้ฟ้ามันครึมๆนะพี่น้อง น้องกิเหลินจะมาอยู่นำ อยู่ด้วยกันกับชายเลิฟนะครับ
โอ้ไอ้ต้นมันลงไปแล้วผมเสียอยู่น้ำจ้าน่ะมันจะฝ่าไปเติมน้ำมัน เดี๋ยวเดี๋ยวรอมันมาก่อน
ถึงบ้านแล้ว
เขากำลังมา ดักทาย ที่หน้าที่หลังผมบอกไปแบก
ท้ายนี้แม่เลิฟก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอฝากกด ไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องพายเลิฟเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ